ไปให้ไก่ โอ้ยเจ็บมา เด็บมือได้วีจะเป็นแด้ค่ะ <laughs> แด้ล้างได้ถ้วย เก็บไปให้ไก่กิน คุณดอกนี้อ่ะสบายดีพี่อนุสรณ์ด้วยนะสบายดี เออมันโฟกัสด้วยนะทุกคน พอเราเอาเข้างานมันโฟกัสเองเลย เล็บมือคนล้างจาน ชอบตรงที่มันโฟกัสเองเนี่ย ยังม่วงสบายดีจากพี่โลกดินนะคะ ขอบคุณนะคะพี่นก พี่นกไม่ได้ไปหาพี่นกเลยนะไม่ได้ไปหาใครเลยอ่ะ จะเอาไปให้ไก่ โอ้ยมันคือโฟกัสค่ะเลย โฟกัสโฟกัสโฟกัส แขน ทำไมมันมัวล่ะ มันค้างไหม เออ เมื่อกี้มันมัวจังเลย พอมันโฟกัสแล้วนะทุกคนมันไม่กลับเลยนะ มันก็เลยมัว เออกล้องก็เป็นแบบนั้นก็เป็นด้วยโฟกัสด้วย ขอบคุณนะพี่นสอนพี่นก15 นาทีแล้ว อันนี้ตัวอะไรกินอ่ะเนี่ยไก่หรือเปล่า ต้องใส่ไก่ไก่มันมานอนอยู่มันก็เลยกินเดี๋ยวเอาไปให้ไก่แช่ ไม่รู้ตัวอะไรกินนะ พวงนี้สวยมากเลยนะ จะหาวิธีแม่นเอาข้างบน ข้างบน ข้างบน ไปลงให้ไก่ไหม โอ้ หนูนะ ตัวนั้นน่ะกำลังสุกเลยอะ จะไปให้ไก่ ใช่ แต่ว่าหน้านี้ยังไม่เจาะพี่สะคอน แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนนะ มันจะออกหน้าฝน มันจะเจาะพี่สะคอน รุ่นแรกนี้ยังไม่เป็นไร แต่รุ่นสองนี่จะมีทุกแบบทุกตัว แต่รุ่นแรกนี่นะจะกินได้ทุกตัว มันพี่เห็นทุกปี รุ่นนี้มันจะ ถ้ามีหน้าฝนมาเงี้ย มันจะจืดแล้วก็ อ้าว หนู มันซ่อนตัวนั้นนะ อะไรนะ ชอบตัวนั้นนะ เยอะมากเลยนะ